อินอาจและกับผมนายสรวิทย์หอมจันทร์ครับ คุณครูที่ปรึกษาได้แก่คุณครูสมศักดิ์แก้วพันธ์คุณครูมยุรีแก้วพันธ์และคุณนฤมลแสงอาทิตย์ คุณครูที่ปรึกษาพิเศษคือครูกิตินันท์ธัญรัตน์ครับ โดยความเป็นมาของโครงงานชิ้นนี้นะครับโดยอย่างแรกเนี่ยคือปั๊มน้ำโดยทั่วไปนั้น จะมีการใช้มือในการเปิดปิดปั๊มน้ำซึ่งอาจทำให้เกิดความอันตรายต่อตัวผู้ใช้งานได้ครับ และปั๊มน้ำโดยทั่วไปนั้นจะไม่สามารถ ควบคุมได้ในระยะไกลครับผม ซึ่งจะทำให้ไม่สะดวกในการใช้งานครับ และปั๊มน้ำโดยทั่วไปนั้นจะใช้มอเตอร์เพียงตัวเดียวในการทำงานโดยถ้าเกิดมอเตอร์เกิดเสียขึ้นมาก็จะไม่สามารถทำงานต่อได้ครับ ต่อมาคือไม่สามารถโปรแกรมการทำงานล่วงหน้าได้ครับ ก็อาจจะเกิดปัญหาในการควบคุมครับ หากตัวผู้ใช้งานนั้นไม่อยู่ครับ
แนวคิดในการสร้างและการศึกษาโครงงานนะครับ คือ หนึ่ง ออกแบบชุดควบคุมปั๊มน้ำที่สามารถสั่งงานได้แบบไร้สาย ที่สามารถโปรแกรมการทำงานล่วงหน้าได้ สองนะครับคือเปรียบเทียบราคาที่ใช้ในการติดตั้งของระบบควบคุมปั๊มน้ำไร้สายจำนวนสามวิธี สามนะครับคือหาระยะทางที่ใช้ในการทำงานของชุดควบคุมปั๊มน้ำแบบไร้สาย ที่มีความเสถียรภาพมากที่สุด สี่นะครับคือมีการทดสอบความปลอดภัยในการทำงานของระบบ และมีการสำรวจความพึงพอใจในการใช้งานนะครับ โดยวัตถุประสงค์ที่หนึ่งของเรานะครับ คือเปรียบเทียบราคาในการติดตั้งระบบควบคุมปั๊มน้ำแบบไร้สาย ต่อไปต้นนะครับ ต่อไปต้นนะครับ คือระบบควบคุมไร้สาย ตัวแปรตามคือราคาในการติดตั้ง ตัวแปรควบคุมคือระยะทางครับ จากการศึกษานะครับ เรานำระบบไร้สายจำนวนสามวิธี มานี่นะครับ ระบบแรกของเราที่เราเอามานำศึกษาก็คือระบบสื่อสารวิทยุสื่อสาร ระบบที่สองคือระบบซิมการ์ด และระบบที่สามคือระบบ Wi-Fi ครับ จากการศึกษานะครับ เราเลือกระบบ Wi-Fi ครับ เพราะหนึ่งนะครับ มีความสามารถในการใช้มือถือในการควบคุมครับ ระบบต่อแล้วก็สองครับ คือมีความแม่นยำในการทำงานสูง สามนะครับ คือมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าระบบอื่นครับ อันนี้คือภาพวงจร ของเรานะครับ วัตถุประสงค์อย่างที่สองครับคือหาระยะทางในการศึกษาควบคุมปั๊มน้ำแบบไร้สายที่มีความเสถียรภาพมากที่สุดครับ ตัวแปรต้นก็คือระบบควบคุมปั๊มน้ำแบบด้วย Wi-Fi ตัวแปรตามคือเสถียรภาพในการทำงาน ตัวแปรควบคุมคือระยะทางและสิ่งกีดขวาง โดยเราพบว่านะครับระยะ ห้าถึงสิบห้า เมตร มีความเสถียรในการควบคุมมากที่สุดครับ
วัตถุวัตถุประสงค์ที่สามนะครับคือการสำรวจความพึงพอใจในการใช้งานนะครับ โดยมีตัวแปรต้นนะครับ คือชุดควบคุมปั๊มน้ำครับ ตัวแปรตามคือความพึงพอใจ และตัวแปรควบคุมเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับ เป็นกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนะครับจำนวนจำนวนคนที่ ที่ จำนวนสิบท่านนะครับมา ทำการ ทดสอบครับ โดยมีพี่พนักงานจากการไฟฟ้าครับแล้วก็เป็นเกษตรกรที่ใช้ปั๊มน้ำในการทำงานครับ โดยเราได้สร้างแบบสอบถามจำนวนสิบข้อนะครับ ในการหาค่าเฉลี่ยครั้งนี้นะครับพบว่าอยู่มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากถึงมากที่สุดนะครับโดยค่าเฉลี่ยที่มากที่สุดนะครับอยู่ที่ความสะดวกในการใช้งานที่ ควบคุมด้วยระบบ Wi-Fi ครับคือและความมั่นใจในการทำงานและระบบโปรแกรมอัตโนมัติและสุดท้ายคือชุดอุปกรณ์มีความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้าห้า ครับ ประโยชน์ที่รับจากโครงงานนี้ครับมีความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับและมีความปลอดภัยเพราะว่าควบคุมได้ในระบบไร้สายครับ สามารถสั่งงานได้โปรแกรมล่วงหน้าได้ตลอดทั้งเดือนครับ สามารถสั่งผ่านระบบ Wi-Fi โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ และสามารถขยายระบบให้มีขนาดใหญ่ได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนชุดควบคุมและสุดท้ายมีปั๊มน้ำสำรองเพื่อให้เชื่อมั่นว่าจะไม่มีการทำงานผิดพลาดครับ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะเรียนเชิญคณะกรรมการซักถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเรียนเชิญค่ะ
นักศึกษาคะ เมื่อเมื่อสักครู่ที่นักศึกษานำเสนอนะ จำนวนที่บอกว่าเจาะจงอะค่ะ ในกระบวนการวิจัยยังต่ำกี่คนนะคะ
สิบคนครับเป็นพี่พนักงานจากการไฟฟ้าหนึ่งคนแล้วก็เป็นเกษตรกรที่ใช้ปั๊มน้ำในการทำงานอีกเก้าคนครับ
จริงๆแล้วกระบวนการวิจัยนะที่ที่ถูกต้องอ่ะต้องไม่น้อยกว่าสิบห้าคนนะคะถ้าสิบคนนี้ถือว่ายังยังน้อยไปนิดนึงนะคะข้อมูลยังไม่ ครบตามกระบวนการวิจัยนะคะยังต่ำก็คือสิบห้าคนถ้าเรา กำหนดแบบเจาะจงนะ
ครับ
เพราะว่า ประชาชนที่ใช้เนี่ยมีเยอะ ถูกไหม เราสามารถที่จะไปเก็บข้อมูลได้ สิบห้าคนขึ้นนะตรงนี้ก็แนะนำนะคะว่าถ้ามี สมมติได้ไปต่อนะคะนักศึกษาต้องต้องทำในเรื่องของ สอบถามแบบเจาะจงเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วถ้าสิบคนเนี่ยน้อยไปนะคะความน่าเชื่อถือมัน มันน้อยอะนะ ตรงนี้แนะนำตรงนี้ค่ะ
คือด้วยความที่เราทำหลายอย่างเนาะเวลาเราอธิบายครูก็เลยอยากรู้ว่าเด่นๆที่เราทำเลยที่เรา ทดลองโครงงานวิจัยของเรา เราทำอะไร
เอ่อเกี่ยวกับอ่าระอ่าสั่งการผ่านระบบไร้สายครับ
ปั๊มน้ำ ผ่านระบบไร้สาย
ใช่ครับ
ศึกษาอะไรบ้างอะลูก
เอ่อศึกษาอย่างแรกก็คือเอ่อหาว่าระบบไร้สายอันไหนดีที่สุดในการควบคุมการใช้งานครับ
และทีเนี้ยระบบไร้สายดีที่สุดแล้วเราใช้กี่ระบบ
ตอนอ่าเราศึกษาแบบสามระบบครับก็คือระบบสื่อสารวิทยุระบบซิมการ์ดแล้วก็ระบบ Wi-Fi ครับ
เราศึกษามาสามระบบนี้
ครับผม
ว่าระบบไหนดีที่สุดก็คือ
ครับผม
ก็คือจุดมุ่งหมายเป้าหมาย
ศึกษาอ่าคือคือเราต้องการเปรียบเทียบราคาด้วยครับราคาที่ว่า
นักเรียน
ในการติดตั้ง
นักเรียนนักศึกษาเลื่อนสไลด์ดูจุดมุ่งหมายเลยค่ะ
เพราะ
ไม่ได้เอาขึ้นสไลด์ครับ
ทีนี้ คือครูสงสัยเรื่องของวิทยุสื่อสารนะลูกว่า เราทำยังไงในการดำเนินการ ในการสั่งการควบคุมน้ำปั๊มน้ำเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้คือเปรียบเทียบระบบไร้สายครับคือไอ้ระบบสื่อสารวิทยุเนี่ยครับคือมันมีค่าใช้จ่ายที่เยอะคือมันต้องมีตัวส่งสัญญาณครับแล้วก็ต้องมีตัวรับสัญญาณ ก็ก็ เมื่อเปรียบเทียบกับระบบอื่นครับแล้วส่วนระบบซิมการ์ดนะครับอ่าหนึ่งมันต้องมีตัวใส่ซิมการ์ดแล้วก็มีค่ามีบอร์ดครับแล้วก็มี บอร์ด จี เอส เอ็ม ครับ แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายรายเดือนเกี่ยวกับเรื่องเน็ตครับ แต่ส่วนระบบ Wi-Fi นี่ครับมันเป็นเหมือน ระบบสำเร็จรูปครับเหมือนเราเราซื้อระบบออกมาครับ
ไม่ใช่ เพราะว่าหนูเปรียบเทียบใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ครูก็ต้องรู้ว่าตัวแปรต้นของหนูคือระบบควบคุมไร้สายเนี่ยมันควบคุมยังไงไอ้แต่ละระบบของหนูว่าลูก
อ๋อ
เออให้ให้อธิบายตรงนี้ อย่างวิทยุสื่อสารน่ะไปควบคุมยังไงระบบซิมการ์ดทำยังไงระบบ Wi-Fi ทำยังไงคือมันต้องทำได้ทั้งสามอย่างถูกไหมคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็หนูถึงจะมาเปรียบเทียบราคาว่าเออทำได้สามอย่างแหละแต่ตัวไหนดีที่สุดในเรื่องของราคา
อ่า อ่าตัวควบคุมนะครับคือไอวิทยุเนี่ยคือสั่งการผ่านระบบวิทยุก็คือเหมือนสัญญา ทั่วไปครับ ส่วนระบบซิมการ์ดคือเราเราเหมือนเรากดเบอร์เพื่อสั่งงานครับ
ยังไงอ่ะ ครูมองไม่เห็นภาพ ไอ้ที่สั่งการผ่านวิทยุสื่อสารเนี่ยวิทยุสื่อสารตามความเข้าใจของครูนะครูวอใช่ไหมวสองวสามอะไรตัวนั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงเนี่ย
อันสื่อสารวิทยุนะครับ คือมันเป็นตัวส่งสัญญาณครับ ส่งสัญญาณคลื่นวิทยุอะครับ ส่วนซิมการ์ดก็คือเหมือนใช้เครือข่ายเน็ตได้เครือข่ายมือถือในการใช้งานครับ สั่งตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยครับตัวปั๊ม ใช้เบอร์โทรศัพท์อะครับ ส่วนระบบ Wi-Fi นี่เราจะเป็นเหมือนแอปพลิเคชันปิดเปิด ครับผม ก็คือใช้
แล้วระบบวิทยุสื่อสารเนี่ย คุณครูฟังก็ยังไม่เข้าใจไม่ชัดเจนว่า ระหว่างตัวคนสั่งกับ กับไอตัวเครื่องปั๊มน้ำอ่ะมันสั่งไปยังไง
อ๋อคือสั่งการไปยังไงใช่ไหมครับ
เออ
ก็คือ
ที่เราเอามาเปรียบเทียบ
อ่าก็คือเรามีตัวส่งสัญญาณวิทยุครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวรับสัญญาณที่อยู่กับตัวปั๊มน้ำซึ่งตัวสั่งการว่าปั๊มน้ำเราเหมือนเราสั่งการเข้าไปนะครับ ไอระบบวิทยุมันก็จะสั่งงานตัวรับสัญญาณ เพื่อทำให้แบบสั่งการว่าเออให้ปั๊มน้ำทำงานครับ
ภาพไม่เห็น
อันนี้
จริงๆแล้วระบบวิทยุสื่อสารเนี่ยณปัจจุบันนะตัดทิ้งได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีอะไรแล้วสัญญาณ Wi-Fi ถูกไหม อ่าไอ้ระบบวิทยุสื่อสารเนี่ย ต้องต้องยกเลิกไปเลยนะเพราะตรงเนี้ยสองระบบเนี้ยเราก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้ว ใช่ไหมคะทีนี้อยากเห็นว่าการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ ราคาในการติดตั้งของระบบควบคุม ใช่ไหมเพราะปกติอาชีพเขาติดตั้งเนี่ยประมาณสมมติ หนึ่งพัน บาท ถ้าเรา สร้างระบบของเราขึ้นมาเนี่ยเราไปติดตั้งแล้วราคาเท่าไหร่ถูกลงหรือแพงขึ้น นี่เขาเรียกว่าการเปรียบเทียบ ถูกไหมคะ การเปรียบเทียบ ราคาในการติดตั้งระบบ โอเคนะคะ
คือความจริงแล้วอ่ะถ้าถ้าหนูจะเปรียบเทียบข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะหนูเปรียบเทียบแค่ว่า ตั้งแบบไหน แล้วมันเสถียรกว่ากัน แบบนั้นดีกว่าเพราะว่าราคาเอาไว้ในข้อเสนอแนะก็ได้ว่าแต่เสถียรกว่าก็จริงแต่ราคามีมีราคาสูงเพราะเวลาหนูข้อที่หนึ่งเนี้ยหนูทำทั้งสองอย่างเลยเปรียบเทียบได้ว่าแบบไหนมันเสถียรแล้วก็เปรียบเทียบราคาด้วย แล้ว คือเดี๋ยวนี้มันมันการควบคุมไร้สายอะไรอะไรพวกนี้มันมันมันเยอะ มัน ใช้คำว่าอะไรแบบ มันหาได้ทั่วไป แต่ถ้าหนูพัฒนาอะไรที่มันแบบว่า หรือหนูเอามาศึกษาอะไรที่ หนึ่งข้อเลยศึกษาอันนี้โดยเฉพาะเลยว่าเกษตรกรจะต้องเอาผลการศึกษาของเราเนี่ยไปใช้ อะไรแบบนั้นน่าจะมีประโยชน์ บ้านบ้านมีอะไรบ้าง
มีคณะกรรมการท่านใดเพิ่มเติมในส่วนข้อคำถามและข้อเสนอแนะไหมคะ ค่ะถ้าไม่มีขออนุญาตเป็นทีมถัดไปเลยนะคะทีมสุดท้ายขอขอบคุณทีมที่สิบสามนะคะชุดควบคุมปั๊มน้ำอเนกประ